Hello วันนี้จะมาทำการสอนเรื่องเช็คว่าใครดูเฟซเราล่าสุดและดูบ่อยที่สุดหรือเปล่า ก็ไม่แน่ใจนะว่าดูบ่อยที่สุดเนี่ยมันดูบ่อยหรือเปล่านะ แต่ว่าล่าสุดเนี่ยแน่นอน นี่อย่างแรกเลยที่ต้องทำก็คือเปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมา ที่เป็นหน้าไทม์ไลน์ของเรา อันนี้คือหน้าไทม์ไลน์ปึ๊บ กดคลิกขวาในพื้นที่ว่างๆสักพื้นที่หนึ่ง กด view page ซอเซอร์เคสบอเซอร์ถุยเซอร์เซซอเคซอเซช่างมันเถอะ ถ้าเป็นภาษาไทยก็จะเทียบได้ว่าเช็ครหัสของคุณป่าวะ เช็คหน้ารหัสผ่านหรืออะไรสักอย่างได้แหละ พอมันขึ้นโค้ด เฮ้ย โค้ดที่อะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลย ลายตาเงอะงะ กด Ctrl F ก็จะได้หน้านี้ขึ้นมา เอายุงบินผ่านหน้า ยุง ต่อจากนั้นก็ให้พิมพ์อย่างนี้ ตึกตึก LIST ก็จะขึ้นมาอย่างนี้ ต่อจากนั้นก็ให้เราดูขีดเลขตรงนี้ โอ้ยเลขเยอะไปหมดเลย อันนี้แหละคือ Facebook ของบุคคลคนนั้นที่เรากำลังจะเข้าไปดูกัน ก๊อปเลย ก๊อปแค่นี้พอ แค่นี้ไม่ต้องก๊อปถึงขีด มันจะคั่นไว้เป็นรายบุคคล เห็นไหม อันนี้คือรอยเส้นคั่น เส้นคั่น เป็นรายบุคคล รายบุคคล กลับมาที่หน้าเฟซของเรา ลบชื่อเฟซของเราออก เปิด เอาเลขที่เราก๊อปมา Ctrl V วางลงไปให้เรียบร้อย กด Enter จะขึ้นมา เอ้ย คนนี้ส่องเฟซเรา ครูขุน คนนี้นี่เอง แค่นี้แหละ วิธีเป็นไงไม่มีอะไรมาก ง่ายใช่ไหม ไม่แน่ใจนะมันเช็คอะไรได้มั่ง ไม่รู้มันจะเช็คล่าสุดหรือเช็คบ่อยที่สุดหรืออะไร แต่เป็นวิธีแบบพื้นฐานบางคนอาจจะรู้อยู่แล้วแหละ เอามาบอกเฉยๆ เอาไว้เล่นกันขำๆ นี่ พาติพันธ์ อะไรเนี่ย พร โอเค หมดแล้ว ไม่มีอะไรจะสอนแล้ว <laughs> บ๊ายบาย ครั้งหน้าจะมาสอน เกี่ยวกับ การยิงสไนวอซี <laughs> ไปแล้วจ้า